สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมื้อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาหาปู่สายตัดนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง สูตรทำเงินปู่สายตัด งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่ให้เด่นเจ็ดนะคะ แต่ว่าปู่จับคู่ให้บอกเขานะคะคุณผู้ชม มาเจ็ดเก่านะคะ ชุดในตารางปูก็ถือว่าแม่นนะคะ มีสองสามสี่เจ็ดแปดเก้านะคะ แต่ว่าปูจับให้บอกเขานะคะคุณผู้ชม ปูก็ย้ำอยู่นะคะว่าถ้าบ่ชอบที่ปูจับนะคะ ก็ให้จับเอานะคะคุณผู้ชม เอามาเบิ่งน้ำกันนะคะงวดนี้จะได้ตัวใดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู
จ้ะเจริญพรจ้ะ
อ่ะนะครับ
ค่ะ
พามารับชมทำชมนะครับสูตรทำเงิน นะครับเอาเดินดีนะปูนะ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม ปูให้เด่นเจ็ดกับแปดปูตัดแปดปูบอกว่าเหลือวิ่งเจ็ดตัวเดียว นะครับสูตรทำเงินนะครับชุดในตารางขึ้นแม่นแถบปู
ในตาราง
สองสามสี่เจ็ดแปดเก้า
ในตารางมานำกันได้บ่
มานำกันได้มาปู
เออ
แต่ว่าปูผันจับไข่มั่งสี่ท่านผู้ชมสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าแต่ว่าสองกับสามมานำกัน
จับ
เจ็ดกับเก้ามานำกัน นะครับ
จับคู่จับคู่บ่เข้า
เอาจับคู่บะเข่าท่านผู้ชมปูว่าจับคู่บะเข่าแต่ว่าถ้าสูตรทำเงินผู้ใดมัก ในชุดนี่ครับจับใส่กันได้เด้อท่านผู้ชมเด้อมาด้วยกันได้นะปูเนาะ
อืม
อ่าปูให้เด่นเจ็ดตัวเดียวโอ้ถ้าจับเจ็ดนี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่ ได้ดีนะปูเนาะ
อืม
เอาตัวรักปูยืนนะครับเอารักยืนแล้วเขาก็จับวนเอา อ่าเอานะครับ อ่า เอาไม่งวดนี่ นะครับสูตรทำเงิน
ไม่
นะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม นะครับ เป็นแนวทางนะครับหาผู้ใดมัก อ่าจะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
เก้าเลยเนาะ
ครับผม
เก้า
เจ็ดเจ็ดเก้าลงท้ายด้วยเก้าปู นะครับสูตรปูก็เคยบอกแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับเอาหลักหน่วยตั้งนะครับ เจ็ดเจ็ดเก้าเอาเก้าตั้งแล้วก็ไล่ไปศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าไล่เพิ่มไปอีกห้าตัว
ได้แล้วได้เลขตารางแล้ว
ได้เลขในตารางแล้ว
ตัวเก่า
อ่า
ให้บ่
บอตัวเก้าด้วยปู สองสามสี่เจ็ดแปดเก้าตัวเก้าปู
<laughs>
อ่า ได้ตัวเดิม
ให้บ่
อ่า
ตัวเก่า
ได้ตัวเดิม
อืม คือมีแต่ตัวเดิม <laughs> จับคู่ เด่นก่อน
ครับ
สามกับสี่ ตาราง
เลขในตารางสองสามสี่
อืมเหมือนเดิม
สองสามสี่เจ็ดแปดเก้า
ตีตารางมาแล้วถ้าตีตารางแล้วมานำกันได้สุดตัว
ครับ
<laughs> จับคู่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด เก้า สี่เจ็ด แปด สี่เก้า ฮะ วันนี้บ่มาหยัง
เลขวิ่งเลขเด่นสามกับสี่ติปู
อืม ถึงสามกับสี่ ถึงสาม
จับคู่ได้ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อสองเจ็ดสองแปดสองเก้า
อืม
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า นะครับเลขในตารางได้สองสามสี่เจ็ดแปดเก้าท่านผู้ชมนะครับมาน้ำกันได้ในตารางนะครับ
ตัดออก
โอ้คือตัดสามเก่านะปูเนาะ
เฮ้เฮ้ ตัด
บ่แม่นตัดตัวใดจะออกตัวนั้นบ่บาดนี่
ตัดตามสูตร
ตัดตามสูตร อ่า
ตัดตามสูตร เด่นสาม เด่นสาม เด่นสามวงที่ ตัวนี้ตัวร่องตัวกัน
ครับ
ตัดบ่ได้
เด่นสามบ่ซีเอ้ยเด่นสามบ่ปู
อืม
ครับ
สี่ร่อง
ตัวซีเป็นตัวร่องบ่ปู
อืม
บ่ได้ตัดบ่ซี
บ่ตัด
บ่ตัดซีเป็นตัวร่องให้เด่นสาม
อืม
ครับ สองแปดตัด
อืม
สองแปดตัดสามวงสามเจ็ดกับสามแปด
อืม
อ่า สามเก้าตัดบ่ปู
ตัด
ตัวร่องตัวไหนปู เด่นสามเจ็ดกับสามแปด
อืม
ตัวร่อง
หลักสี่นะร่อง
สี่แปดก็ไม่ยากดิปู
เลขไม่ยากเลย
เอาเด่นสามคือตัดสามเก้าปู
ตัด สูตรเท่ากันสูตรมาบ่มานำกันสูตร
อ่า ครับผม อ่าท่านผู้ชมนี่
เบิ่งเลย มักบ่ <laughs>
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าตัวร่อง
อืม
นะครับ
วันนี้ตัดบ่ได้เลย
ตัดบ่ได้บ่ปู
อืม
เอาคือสองแปดกับสามเก้าคือตัดปู
ตัดตัวนี้เลย
มันตรงกันบ่ปู
อืม
อ่าสูตรตรงกันท่านผู้ชมปูก็เลยตัด
อืม นี่เด้อ
อ๋อสองแปดตรงกัน
อา
สามเก้าตรงกัน
อา
ครับอืม หาผู้ใดมักตัวตัดปูกระติดไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับมาได้
<chuckles> อา มาได้
หรือผู้ใดมักในชุดนี่
อืม
นะจะจับสองสี่จับสามสี่จับเจ็ดแปดเจ็ดเก้าตัวเก้านี่ก็จับได้เนาะปูเนาะ
จับได้ได้คือเก่า
อืม จับได้คือเก่า
มานำกันได้ทุกตัวเลขพี่น้อง
มานำกันได้
หรือจับตรงๆบางทีก็ได้ <chuckles> เออ
ครับ ถ้ามักคักๆคือสามเจ็ดกับสามแปดปะปู
อา
หาลอตเตอรี่ไว้เลย
อาครับ
สองคู่นี้
อา
ถ้าตัวร่องคือหลักสี่
อืม ตัวรองอะ
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
ตัวรอง
เด่นหลักสามผมคือมักสามเก่าเถอะปู
อือ จั่งว่า <chuckles>
สามแปดสามเก้ามักอยู่เด้ปูเด่นสาม
เออ เออ
อ่า
เด่นสาม
อืมแต่ว่าสามเก้าตรงสูตรนี่
อา
สามเก้าตรงสูตรนี้ท่านผู้ชม
ก็เลยตัด
นี่
อืม
นะครับสองแปดตรงกัน
อืม
อ่าสูตรตรงกันนี่สูตรนี่
ก็เลยตัดออก
สูตรนี้สูตรปูหาเจ็ดแปดเคยเห็นให้เบิ่งอยู่ที่ปูเนี่ย
เออ <chuckles>
นะครับสองแปดตรงกันสามเก้าตรงกันปูก็เลยตัดสามเก้ากับสองแปด
อืม
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักกติดไว้ท่านผู้ชม
อืม
นะครับเอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนตัวใหญ่ๆให้ เอฟ ซี บ่ใหญ่พอใหญ่ไม่ใหญ่นะครับเพิ่นว่าเบาเถาอย่าลืมเขียนให้น้ำเด้อตัวใหญ่ๆจังเบิ่งง่าย นะครับ สูตรทำเงินท่านผู้ชม นะครับปูสามารถ คำนวณให้ได้เลยนะครับไม่ต้องรอนานนะท่านผู้ชมเด้อนะครับผม นี่แหละครับสูตรทำเงิน นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ อ่า ก็เดินดีอยู่ด้วยนะปูเนาะ เลขวิ่งงวดที่แล้วเลขเด่นนี่ท่านผู้ชม ได้ตรงกันกับงวดที่แล้วสอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า อ่า แต่ว่าเลขเด่นงวดนี้บ่ตรงกันนะปูเนาะงวดที่แล้วให้เด่นเจ็ด
เออ เรียนบ่ตรง อืม
จับคู่บ่เข้า
จับคู่บ่เข้า
เจ็ดกับเก้ามานำกันสองกับสามมานำกัน
อืม
อ่างวดนี้จะมานำกันอีกบ่
<chuckles>
อ่างวดนี้ เด่นสาม
อืม
สี่บ่ตัด
อืม
เป็นตัวร่อง
ตัวรอง
อ่าท่านผู้ชม นะครับจับคู่สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะครับตัวเดิม
อืม
สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า วงกลมให้ที่สาม เจ็ดกับสาม แปดตัวเน้นนะครับตัวร่องหลักสี่ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าท่านผู้ชม นะครับตัวกันคือสอง เจ็ดกับสอง เก้าปูตัดแค่ สอง แปดกับสาม เก้า จะบ่มาตัวตัดบ่ปูงวดเนี่ย
วันนี้ตัดบ่ได้เลย
บ่ได้เลยบ่ปู
<chuckles> อือ <chuckles>
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นแนวทางเป็นสูตรคำนวณของปูนะครับท่านผู้ชม เอ่อหาได้โชคได้หมาน นะครับอ่า งวดอ่าที่แล้วลืมถามปูตะละปู
หือ
ปูกาฬสินธุ์เขาบ่ปู
งวดที่แล้วเข้าอยู่
ตัวใดปู
งวดที่แล้วนี่ปู่กาฬสินธุ์
ครับ อืม ปูกาฬสินธุ์ท่านผู้ชมบ่าวเถาบ่ได้มาเอา บ่าวเถาบ่ได้มาหาปู
อืม
เอฟ ซี ก็ว่าอยู่บ่าวเถาบ่มา ปูเดินทางไปบ่ครับงวดที่แล้ว
ไปไอ้วันที่สิบสี่
ปาดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าตัวนี้
อืม
อืมปูบ่ส่งให้ผมใน เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าปูกาฬสินธุ์ได้บ่
มันโทมแต่ก็เลขดังจัก
เออผมก็เลย
จักดังทางไหนแหน่ <chuckles>
ผมก็เลย อืม ผมก็เลยบ่ได้มาหา อืม
โอ้เสียดายเนาะ
นะครับ
อืม
เอางวดนี้ท่านผู้ชม
ขึ้นชัดๆเลยเนาะค่ะ
อืม จังมาหาปูปูไหม
อืม
นะครับผม
อืม
อ่า เดี๋ยวใกล้ๆจังจะมาถาม งวดนี้จะได้ไปบ่ปูกาฬสินธุ์
อยากไป อยากไปอยู่แต่ว่าจักเฮ็ดมื้อใด
ไป อ่ะเอาท่านผู้ชมนะครับ
ยังบ่แน่นอน
ปูกาฬสินธุ์จังรอ
<chuckles> อืม
นะครับผม
อืม
กราบขอบบุญขอบคุณปู นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม พอกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับผม
สาธุค่ะคอยได้โชคได้มาน้ำปูเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ